วิธีการใช้งานเครื่อง INFUSION PUMP หรือเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำยี่ห้อ ENMIND รุ่น วี เก้า ค่ะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ จะเป็นปุ่มนี้ค่ะ กดค้างไว้เพื่อเปิดเครื่องค่ะ เมื่อเปิดเครื่องมาแล้วนะคะ ตัวหน้าจอเขาจะแสดงว่าให้เราเลือกว่าจะเป็นการตั้งค่าใหม่หรือใช้ค่าเก่าล่าสุดก่อนปิดเครื่องนะคะ เราจะเลือกไปที่ New ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวเครื่องเขาจะแสดงว่า no power supply ค่ะ ตัวนี้คือเราไม่ได้เสียบสายไฟ เอ ซี ไว้นะคะ กดติ๊กถูกได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ ที่หน้าจอเขาจะมีค่าให้ตั้งนะคะ หลักๆสามค่า มี วี ที วี ไอ หรือปริมาณสารน้ำที่จะให้กับผู้ป่วย ตัว rate นะคะ อัตราการไหล แล้วก็ time ค่ะ คือระยะเวลานะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ เราจะตั้ง rate หรือ volume หรือเวลาอย่างใดอย่างแค่สองอย่างนะคะ เราเลือกตั้ง rate ก็ได้ค่ะ เราตั้ง rate ไว้ร้อยห้าสิบ กดเข้ามานะคะ หน้าจอเขาจะแสดงเป็นตัวเลข เรากดตัวเลขที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วตั้ง volume นะคะ สมมติว่าเราจะให้สารน้ำผู้ป่วย สามร้อยมิลลิลิตร แล้วกดไปเลย สามร้อย ค่ะ แล้วกดติ๊กถูก อันนี้นะคะคือหน้าจอเขาแสดงแล้วเขาจะคำนวณเวลาที่เครื่องจะทำงานเสร็จให้เราค่ะ ต่อมาเรากดเปิดประตูนะคะ ปุ่มเปิดประตูจะอยู่ด้านบน กดแล้วประตูเขาจะเปิดออกมาแบบเป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นตัว clamp ของตัวเครื่อง เมื่อเราเปิดประตูแล้วตัว clamp เขาจะเปิดออกค่ะ เสร็จแล้วให้เราทำการใส่สายนะคะ โดยเราจะใส่สายให้ออกตามลูกศรค่ะ เมื่อเราใส่สายเสร็จแล้วนะคะ ให้เราปิดประตูนะคะ โดยการดันประตูเข้าไป ตัวเครื่องเขาจะรับประตูเองค่ะ โดยเราไม่ต้องออกแรง เมื่อเราใส่สายเสร็จแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะแสดงหน้าจอเป็นยี่ห้อสายต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้ เมื่อลูกค้าใช้สายอะไรนะคะ ให้เลือกสายนั้น สมมติอย่างนี้เราใช้เป็นสายนิปโป้เรากดเป็นนิปโป้ค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราเช็ควิธีว่าเราคลาย clamp หรือยัง เมื่อเราคลาย clamp เรียบร้อย กดสตาร์ทที่ปุ่มด้านบนได้เลยค่ะ อันนี้คือเครื่องทำงานเรียบร้อยนะคะ โดยเครื่องจะแสดง rate จะแสดง วี ที วี ไอ แล้วก็จะแสดงเป็นเวลาค่ะ ตรงนี้จะเป็นปริมาณสารน้ำที่ผู้ป่วยได้รับค่ะ ในกรณีเกิด alarm นะคะ อย่างเช่นว่าตอนนี้จะขึ้นว่า bubble ค่ะ ก็คือมีฟองอากาศในสายนะคะ วิธีแก้ให้เรากดติ๊กถูกค่ะ แล้วเราเปิดประตู เช็คดูว่ามีอากาศอยู่ในสายจริงหรือเปล่านะคะ สังเกตที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีตัวแอร์อยู่ที่เซ็นเซอร์ วิธีแก้อาจจะเป็นการ purge purge ด้วยกดปุ่มนี้ได้ค่ะ กดหนึ่งครั้งเพื่อเข้าไปหน้า purge แล้วกดค้างค่ะ อันนี้จะเป็นการ purge แบบ manual นะคะ เมื่อ purge เรียบร้อยแล้ว ลองกดสตาร์ทดูอีกทีค่ะ เครื่องก็กลับมาทำงานปกติ หรือในกรณีที่เกิด occlusion นะคะ เครื่องจะร้องว่า occlusion แล้วจะแจ้งตำแหน่งด้วยว่าเกิดการอุดตันที่ด้านไหนนะคะ อันนี้จะเป็น down occlusion วิธีแก้ก็เหมือนกันค่ะ เรากดติ๊กถูกนะคะ หาจุดที่เป็น occlusion แล้วเราคลายแล้วกด start ค่ะ เครื่องก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ในกรณีที่เครื่องทำงานเสร็จแล้ว เครื่องจะร้องว่า finish นะคะ ให้เรากด stop ค่ะ แล้วเราทำการเปิดประตูนะคะ เพื่อนำสายออกค่ะ ก่อนปิดเครื่อง ต้องเปิดประตูและนำสายออกก่อนปิดเครื่องทุกครั้งนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราต้องกดปุ่มนี้ เพื่อเปิดตัว clamp ของตัวเครื่องนะคะ เมื่อดึงสายออกเรียบร้อยให้เราปิดประตูค่ะ แล้วกดปิดเครื่องค่ะ